รถถังT-90ปี 2025 ผู้ครองสนามรบยุคใหม่ T-90 ซึ่งเป็นกำลังหลักของกองทัพยานเกราะรัสเซียตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ 1990 ได้ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา จนกระทั่งในปี 2025 รถถังรุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่จนกลายเป็นหนึ่งในยานเกราะต่อสู้ที่น่าเกรงขามที่สุดในโลก รุ่นล่าสุดที่มีการผลิตจำนวนมากคือ T90M Proryv ซึ่งเป็นจุดสูงสุดขององค์การออกแบบรถถังของรัสเซีย ทั้งในด้านอาวุธการป้องกันความคล่องตัวและเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ในแอร์วอแรก T90 เวอร์ชันปี 2025 ยังคงรูปร่างต่ำและกระทัดรัดเช่นเดิม ซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์และการมองเห็นจากศัตรู แต่เมื่อพิจารณาใกล้ๆจะพบว่ารถถังนี้ถูกออกแบบใหม่เพื่อให้สามารถรับมือกับสงครามยุคใหม่ หนึ่งในจุดเด่นคือระบบเกราะและการป้องกันแบบ Active T90M ใช้เกราะระเบิดปฏิกิริยาริลิกที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเกราะ KONTAKT 5 รุ่นเก่าริลิกสามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะขั้นสูงและหัวรบแบบตันเดมได้อย่างมีประสิทธิภาพ รถถังรุ่นนี้ยังสามารถติดตั้งระบบป้องกัน Active Afghanit ซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายจรวดหรือกระสุนที่พุ่งเข้าหาด้วยเรดาร์ การรบกวนด้วยอิเล็กทรอนิกส์และระบบทำลายกระสุนแบบแข็งระบบนี้ช่วยให้ T90 สามารถรอดจากการถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังและโดรนโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพในสนามรบยุคใหม่ เครื่องยนต์ V92S2F กำลัง 1,130 แรงม้าให้พลังขับเคลื่อนที่ดีเยี่ยมสำหรับตัวรถที่มีน้ำหนักประมาณ 48 ตันแม้จะไม่แรงเท่ารถถังตะวันตกหลายรุ่น แต่ก็มีอัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักที่ดี ทำให้ T90 เคลื่อนที่คล่องตัวทั้งในที่ราบโคลน หรือทะเลทรายระบบเกียร์อัตโนมัติและระบบกันสะเทือนที่ได้รับการพัฒนา ช่วยให้การขับเคลื่อนนุ่มนวลและตอบสนองได้ดีในสถานการณ์จริง T90 เวอร์ชัน 2025 ใช้ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร รุ่น 2A46M5 ซึ่งสามารถยิงกระสุนได้หลากหลาย เช่นกระสุนเจาะเกราะฮีท กระสุนหัวแหลมแบบ APF SDS และจรวดนำวิถี 9M119 Reflex ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง 5 กิโลเมตร ไม่ว่าจะเป็นรถถังหรือเฮลิคอปเตอร์ศัตรู นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วม 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนัก 12.7 มิลลิเมตร ติดตั้งบนป้อมปืนของผู้บังคับรถ ป้อมปืนนี้ควบคุมจากภายในและมีระบบกันสั่นเพื่อให้ยิงแม่นยำในขณะเคลื่อนที่ ระบบควบคุมการยิงคาลิน่าทำให้สามารถล็อกเป้าหมายได้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยกล้องอินฟราเรดและเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ ซึ่งเป็นการพัฒนาให้เข้าใกล้มาตรฐานของรถถังตะวันตก ในปี 2025 T90 ยังถูกติดตั้งระบบการจัดการสนามรบแบบดิจิทัล ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยอื่น ๆ และศูนย์บัญชาการทำให้รถถังกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายรบที่ทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์ เพิ่มขีดความสามารถในการวางแผนและตัดสินใจในสนามรบอย่างมาก ภายในรถถังได้รับการออกแบบให้ปลอดภัยและสะดวกมากขึ้นสำหรับลูกเรือทั้ง 3 คน ผู้บังคับการพลปืนและพลขับระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่ยังคงใช้งานอยู่ช่วยลดจำนวนลูกเรือลง ทำให้รถมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา ข้อกังวลเกี่ยวกับระบบนี้เช่นความเสี่ยงจากการระเบิดภายในก็ได้รับการแก้ไขด้วยการออกแบบที่ปลอดภัยมากขึ้น บทเรียนจากการรบจริงในซีเรียและยูเครน ได้ถูกนำมาปรับใช้ในการออกแบบ T90 รุ่นใหม่เช่นการติดตั้งเกราะตาข่ายเสริมเพื่อป้องกันอาวุธโจมตีจากด้านบน การใช้ตาข่ายพรางความร้อนและระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรับมือกับโดรนและอาวุธนำวิถี ตลาดส่งออกยังคงมีบทบาทสำคัญเช่นอินเดีย แอลจีเรีย และเวียดนามเป็นผู้ซื้อรายใหญ่โดยเฉพาะอินเดียที่ใช้รุ่น T90S Bhishma ซึ่งมีการปรับปรุงให้เหมาะสมกับภูมิอากาศเขตร้อน รถถัง T90 ได้รับความนิยมจากประเทศกำลังพัฒนาเพราะมีราคาถูกกว่ารถถังตะวันตกแต่มีประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกัน ด้านเศรษฐกิจ T90 เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าทั้งในด้านต้นทุนการผลิตและการซ่อมบำรุง จึงเหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังรบโดยไม่ต้องลงทุนมหาศาล เมื่อเทียบกับรถถัง Leopard 2A7 หรือ M1 Abrams แล้ว T90 ถือว่าให้ความสามารถที่น่าพอใจในราคาที่ต่ำกว่ามาก แม้จะมีเสียงวิจารณ์จากฝ่ายตะวันตก โดยเฉพาะจากประสบการณ์ในยูเครนที่รถถังบางคันถูกทำลาย แต่ส่วนใหญ่เป็นรุ่นเก่าหรือไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเพียงพอ รุ่นปี 2025 ได้รับการปรับปรุงให้พร้อมรบในยุคของโดรนและอาวุธนำวิถีอัจฉริยะ รถถัง T90 ยังได้รับการพัฒนาให้สามารถใช้งานในสภาพแวดล้อมต่างๆ เช่นทะเลทรายภูเขาหิมะและพื้นที่หนาวจัดทำให้เหมาะสมกับภารกิจทั่วโลกระบบกรองอากาศสำหรับทรายและระบบสตาร์ทเย็นเป็นตัวอย่างขององค์การออกแบบเพื่อภารกิจในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย แม้รัสเซียจะพัฒนา T-14 อาร์มาตาไว้เป็นรุ่นอนาคตแต่ T-90 ก็ยังเป็นกำลังหลักของหน่วยรถถังหลักอยู่ ด้วยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีที่ทันสมัย ประสบการณ์ในสนามรบ และต้นทุนที่เหมาะสมรถถังรุ่นนี้จึงยังคงมีบทบาทต่อไปในยุทธวิธีสมัยใหม่อีกนาน ในโลกที่สงครามเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยมีโดรนสงครามไซเบอร์และอาวุธนำวิถีเป็นหัวใจหลักรถถังอย่าง T90 จึงต้องปรับตัวอย่างต่อเนื่อง T90 ในปี 2025 แสดงให้เห็นว่าแพลตฟอร์มที่มีพื้นฐานมานานหลายสิบปียังสามารถปรับตัวให้เข้ากับสงครามสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ T90 ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์ยานเกราะรัสเซียที่ผสมผสานความเรียบง่าย ประสิทธิภาพและความทนทานไว้ด้วยกันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าแม้ไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุด แต่ประสบการณ์และการพัฒนา